อ่ะสวัสดีครับผมช่างทันนะวันนี้ เดี๋ยวเรามีงาน ทดสอบนะครับผมมีดก่อนส่งนะครับผมเป็นมีด ทรงคัตติ้งนะครับผม แต่ว่าเป็นด้ามไม้นะครับผม ก็ ตัวนี้ใบยาวสิบนิ้ว นะครับผม กว้าง สองจุดห้า นะครับผมงานสั่งทำนะครับเหล็กแหนบ เดี๋ยวเรามาลองเทสการใช้งานดูนะครับผมก็เดี๋ยวลองกับไผ่นะ มีตาด้วย เดี๋ยวลองฟันดูครับผมว่ายังรักษาคมอยู่หรือเปล่านะหลังจากเราอบชุบมาเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวลองดูครับผม ก็ ลองดูสักหน่อยนะครับผม เดี๋ยวมันจะถูกดินนะ เบาๆหน่อย ครับผม ตาก็ แก่ประมาณนี้เดี๋ยวลองฟันข้อดูนะครับผม โอ้โห จมลงเลยนะครับ มาเปิดคมแบบค่อนข้างบางหน่อยนะ คมดีจริงๆครับผม ชุบมาเรียบร้อย ไม้ก็แก่อยู่ครับผม โอ้โห กินค่อนข้างกินดีองศานะครับผม เนี่ยครับผมโอเคครับผม เดี๋ยวลองเทสดูครับผม ดูการรักษาคมครับผม ว่าคมจะยังเฉียบอยู่หรือเปล่านะครับผม โอ้โห คมนี่หวานนะครับผม หืม รักษาคมดีครับผม ชุบมา สุดๆครับผมตัวนี้ สารชุบตัวนี้คือสุดๆครับผม โอ้โห คมนี่หวานนะครับผมไม่มีดุ้มไม่มี คมแตกคมอะไรนะครับผม ถ้าภาพไม่ชัดก็ขออภัยนะครับผมพอดีมืดฝนนะครับผม ฝนกำลังมานะครับผม คมนี่หวานนะครับผมหวานแบบ คือมันหวานเฉียบมากครับผม รักษาคมดีดี นะครับผมคมหวานหวานนะครับผม ก็ ผ่านครับผมงานก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม มีชื่อผมตีนะครับผมโอเคครับผม นะครับผม ก็งานจะทิ้งรอยค้อนนะครับผมขัดผิวใบ ละเอียดหน่อยนะครับผม ก็ สำหรับเล่มนี้ก็ถือว่า ออกมาได้ดีครับผมชุบอบชุบมายังได้ดีครับผม ไม่ดุ้มไม่บานนะครับผมก็ ดูครับผมก็คมยังหวานนะครับผม นะครับผมคมหวานหวานนะครับผม รักษาคมดีครับผมสารตัวนี้ เราให้อุณหภูมิชุบมามันค่อนข้างดี โอเคครับเล่มนี้ผ่านครับผมขอบคุณครับ